สวัสดีค่ะ Good morning everybody. เช้านี้เราจะไปเก็บไข่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไก่อยู่ในไก่เขาอยู่ยังไงนะนี่นะคะ เป็น snow หมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะกำลังออกไปเก็บไข่นะคะ ไก่เลี้ยงไม่เยอะนะคะ แค่หกตัวนะคะไอ้ไม่ใช่แค่แปดตัวนะคะ มันตายจริงๆเราเลี้ยงสิบตัวนะคะ We have chicken only eight chickens. Oh, no, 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 it's too cold. โอ้โอเคนี่นะคะ โอเค I just Oh, you don't have egg today? Oh, no, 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 it's too cold. นี่นะคะ ไก่แล้วไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราก็จะ clean อ๋อมีไข่อยู่นะคะ มีไข่อยู่ มีไข่อยู่นะคะ โอ้ sorry มีไข่อยู่นะคะ No bite, no bite. โอเค เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งมีไหมคะอ๋อโอเค That's my husband bring some water for the chicken. Okay. Oh, stink. Okay.
Yeah, of course.
Okay.
It's a chicken coop.
Only, only six, only six today นะคะ Only six today นะคะ เขาตายนะคะ เขาตายเรามีทั้งหมดสิบตัวแล้วเขาตาย อันนี้อาหารจานเด็ดนะคะ ก็ not bad โอเค อันนี้คือน้ำนะคะ น้ำเราต้องเปลี่ยนให้เขาทุกวันนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วมันจะ มันจะแข็งค่ะ อันนี้ไข่ที่ได้นะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะขยาย เราก็จะขยายเล้าไก่เราก็จะเอาลงอีกสักยี่สิบตัว กินไข่ออร์แกนิก มองไปอ้างว้าง เวิงว้างขาวขโมนหม นะคะ แคนาดานะคะ White everywhere is white northern white <laughs> And you need water. Oh, this uh the light
Yes.
for the chicken. Oh, it's make warm นะคะ อันนี้คืออ่าทำให้ไก่อุ่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่เหลือจากทางร้านนะคะ เราก็เอามาให้ไก่ค่ะ เขาจะชอบกินมากค่ะ กินทุกอย่างค่ะ ที่เหลือจากเรา แต่เราใส่ตู้เย็นให้เขานะคะ ไม่เสีย ใส่ตู้เย็น อารมณ์ดีนะคะ นี่คือได้ไข่แล้วกลับบ้านแล้วค่ะ ขาวไปหมดเลยนะคะ อันนี้น้ำเราต้องเอาไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่ามันจะต้อง warm โอเคถึงบ้านแล้วนะคะ โอเค Halfway in here. Okay.
Change the shoes.
Huh?
Change my shoes.
Okay.